เป็นการออกแบบการสร้างสะพานอีกหนึ่งประเภท ที่มีสายเคเบิลสลิงเป็นวัสดุหลักที่สำคัญในการสร้างสะพาน เพราะสายเคเบิลจะต้องทำหน้าที่รับน้ำหนักและสร้างสมดุลของสะพาน โดยมีหลักการคือ ตัวสะพานแต่ละช่วงจะถูกยึดกับสายเคเบิลสลิงขนาดใหญ่ และปลายอีกด้านหนึ่งของสายเคเบิลจะยึดกับเสาขึงหลักของสะพาน ที่จะมีเสาตั้งแต่หนึ่งต้นขึ้นไป ซึ่งน้ำหนักของสะพานจะถูกถ่ายไปที่สายเคเบิลสลิงขนาดใหญ่ และส่งถ่ายต่อให้กับเสาขึงของสะพานที่ยึดกับเสาตอม่อที่อยู่บนฝั่ง ทำให้การสร้างสะพานแบบขึงนี้ ไม่ต้องมีเสาตอม่อด้านล่างที่อยู่กลางแม่น้ำเพื่อรองรับโครงสร้างของสะพาน ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หรือสะพานข้ามแม่น้ำใหญ่ ๆ จึงใช้การก่อสร้างในรูปแบบสะพานขึงเป็นส่วนใหญ่คำตอบก็คือ สะพานขึงเป็นที่นิยมและเหมาะกับสะพานที่ต้องการความกว้างของสะพานในช่วงกลางแม่น้ำเป็นระยะทางมากๆ และมีลักษณะพิเศษคือ สะพานขึงจะไม่มีเสาตอม่อหรือโครงสร้างใด ๆ ด้านล่าง